สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการสุมหัวคิดนะคะดิฉันพัชยารับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะคุณสิริพัชระจึงธีรพานิชนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เหมียว
ดูแล้วหน้าใหม่ใช่ไหมคะคุณผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่รู้จักท่านนี้ท่านนี้ค่ะคุณสิริพัชระเรียกว่าหมี่จังแล้วกันเนาะหมี่จังเป็นผู้สมัครสสเขต3จังหวัดสระบุรี
มีจังค่ะ ใช่ค่ะ
แสดงว่าช่วงนี้ก็ต้องลงพื้นที่หาเสียงกันค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหมคะ
หนักหน่วงเชียวค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าในฐานะที่เราเป็นคนหน้าใหม่เนาะถึงแม้ว่าเราจะทำกิจกรรมการเมืองมาก่อนบ้างแล้วก็
อ๋อ
แต่โดยในพื้นที่อย่างเงี้ยเรามีคะแนนเสียงที่ดี เป็นคะแนนเสียงที่เป็นฐานเสียงของพรรคอยู่แล้ว ตอนนี้เราก็เหลือแค่ตัวผู้สมัครที่จะต้องลงทำพื้นที่ให้มันมากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ค่ะก็ขอบคุณที่สละเวลามานะคะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะไม่เป็นไร
ทีนี้เราคุยกันก่อนว่าก่อนที่จะมาเป็นตัดสินใจลงสมัครเป็นผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยในเขต3จังหวัดสระบุรีเนี่ยทำอะไรมาก่อนอะไรยังไงเพราะบางคนอาจจะยังไม่ทราบว่าเอ๊ะที่มาที่ไปในการลงมาสมัครเป็นสสเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็โดยส่วนนี้นะคะก่อนอื่นเลยมีต้องขอแนะนำตัวว่าก่อนหน้าที่มีจะมาลงสมัครรับเลือกตั้งซึ่งเป็นการ สมัครรับเลือกตั้งครั้งแรกเนี่ย ก่อนหน้านั้นมีเคยผ่านกิจกรรมทางการเมืองแล้วก็เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองมาก่อนเป็นนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนเป็นนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิสตรีและเป็นนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิแรงงานมาก่อนนะคะซึ่งโดยส่วนนี้ทั้งหมดแล้วก็จะรู้จักหมี่กันในนามหมี่เฉยๆอาจจะไม่มีคำว่าหมี่จังแต่ว่าชื่อจริงๆของหมี่ก็คือหมี่จังค่ะก็คือเคลื่อนไหวมาไม่ต่ำกว่า8ปีถ้าย้อนไปจริงๆก็ตั้งแต่สมัยที่เป็นนักศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อันนี้เราก็มีกิจกรรมร่วมเคลื่อนไหวทางการเมืองมาบ้างแล้วแล้วก็มา เรียกว่า มาสร้างแรงขับเคลื่อนทางการเมืองจริงๆในสมัยที่มีการจัดม็อบต่างๆเกิดขึ้นค่ะ
ก็คือทำกิจกรรมทางการเมืองมาก่อนทีนี้วันนี้ที่เราเชิญมาคุยนะคะหลายคนอาจจะมีการได้ยินจากข่าวบ้างแล้ว
ใช่ค่ะ
พอเป็นผู้สมัครสสเนี่ยโดนขุดอดีต
ค่ะ
ในโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
ไม่รู้ว่า เหตุผลกลใดแหละแต่ว่าโดนขุดออกมาแล้วมันเป็นโพสต์ข้อความอย่างน้อย2ข้อความนะคะมันทำนองคือถ้าอ่านเนี่ยความรู้สึกเหยียดคนจนแน่นอน
ค่ะ
เราจะอธิบายยังไงกับสิ่งที่มันออกมาตอนนี้แล้วก็สิ่งที่เราโพสต์ไปในตอนนั้น
ได้ค่ะก็โดยส่วนนี้นะคะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอใช้ สื่อทางช่องทางของ Voice เนี่ยเพื่อที่จะเรียนแจ้งแล้วก็ขอกราบขออภัยที่ใช้คำการสื่อสารที่ไม่ถูกต้องด้วยภาษารุนแรงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมีขอยืนยันว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีต่อสู้เพื่อคนจนมาโดยตลอดซึ่งมีก็เคยอยู่กับสมัชชาคนจนไปเข้าร่วมกับสมัชชาคนจนแม้กระทั่งหัวหน้าของสมัชชาคนจนเราก็รู้จักกันดีรวมไปถึงการต่อสู้ทางการเมืองอีกหลากหลายไม่ว่าจะสิทธิสตรี สิทธิมนุษยชนเนี่ยมีก็เข้าร่วมมาตลอดแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีกับทุกคนมาตลอดนะคะซึ่งโดยส่วนนี้ทางโซเชียลที่ขุดออกมาเนี่ยมันเป็นการพูดเล่นกันในกลุ่มของเพื่อนๆเราใน Facebook
ค่ะ
เหมือนเป็นการแสดงออกถึงความประชดประชันว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตคนรวยเนี่ยมันดีขนาดไหนมันอยู่กันสบายขนาดไหนโดยที่ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับการเมืองค่ะคือเพราะว่าบางทีเนี่ยเรื่องปากท้องเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเวลาที่เราเห็น คนที่ออกมาทำกิจกรรมทางการเมืองเนี่ยไม่ใช่ว่าเพราะว่าเขาถูกจ้างหรือว่าเพราะว่าเขาโดนล้างสมองแต่จริงๆแล้วเนี่ยความเดือดร้อนมันมีอยู่จริงความเหลื่อมล้ำมันมีอยู่จริงที่คนเห็นว่าคนจนเนี่ยสุขสบายมากขนาดไหนถ้าเทียบกับชีวิตของคนรวยเนี่ยสุขสบายมากขนาดไหนเมื่อเทียบกับชีวิตของคนจนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันเป็นเหมือนการประชดประชันและเป็นเหมือนการแสดงออกถึงการ สิ่งที่อยากจะขับเคลื่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนจนเนี่ยที่ออกมาเนี่ยเขาสู้กันขนาดไหนเพื่อที่จะได้ เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ในวันข้างหน้าที่เขาควรจะมีพอๆกับ คนที่มีอันจะกินหรือชนชั้นกลางขึ้นไปนะคะ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าอะไรดลใจให้ต้องโพสต์แบบนั้นทราบว่าจริงๆก็มีเบื้องหลังที่ทำให้รู้สึก
ค่ะ
โมโหจนถึงขั้นต้องโพสต์ทำนองนั้น
อ๋อใช่ค่ะถ้าเกิดว่าทุกท่านทราบนะคะแล้วก็ได้อ่าน โพสต์ที่มีโพสต์ไปแล้วเนี่ยจะเป็นทำนองว่าไม่ต้องแอดมาพวกผู้ชายพวกนี้เพราะว่าฉันไม่เอาเพราะว่าคุณเนี่ยไม่มีตังมาทำให้ชีวิตฉันสุขสบายหรอกนะอะไรทำนองเนี้ยนะคะค่ะก็คือเพราะว่าจริงๆแล้วหมีเนี่ยเป็นนักเคลื่อนไหวทางสิทธิสตรีด้วยก็เคลื่อนไหวมาตลอดในเรื่องประเด็นของผู้หญิงเพราะฉะนั้นสิ่งที่หมีจะเจอเนี่ยก็คือกลุ่มผู้ชายที่ค่อนข้างจะ รุนแรงหยาบคาย เหยียดเพศเหยียด หลายสิ่งหลายอย่างแม้กระทั่งคนอีสานก็โดนเหยียดซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่โดยส่วนตัวนะเป็นผู้หญิงและอาจจะเป็นผู้ถูกกระทำมาก่อนในระบบโครงสร้างของสังคมชายเป็นใหญ่เนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่ามันเป็นแรงกดดันที่เราต้องต่อสู้ค่ะ เราก็เลยแสดงออกไปในทางนั้นพอ เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยผู้ชายพวกนี้ก็จะ ใช้กลุ่มใช้ก้อนของเขาซึ่งปกติมีเรียกเขาว่ากลุ่มเบียวนะคะ
ค่ะ
ค่ะมาโจมตีเราก็คือมารุมด่ารุมว่า
อืม
แล้วก็มาสร้างความปั่นป่วนในชีวิตเรารวมถึง มาทักมาข้างหลังเพื่อขอดูรูปภาพ อนาจารของเรา
18 บวก
18บวกใช่ค่ะ
อืม
ประมาณนี้แล้วบอกจะจ่ายตังค์ให้เราด้วยซึ่งเราก็ปฏิเสธไปวันหนึ่งมีมาไม่ต่ำกว่า
อืม
หลาย หลังไมค์มาหลายคนและโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือแอดเข้ามาเป็นอวตารค่ะ
ค่ะ อ๋อคือมันก็มีที่มาของโพสต์อันนั้น
มีที่มาค่ะเพราะว่ามัน
อืม
น่าโมโหมากจริงๆบางทีเราก็ สวนกลับไปนะว่าให้ไปดูของ แม่
เอาแต่ว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าคำมันค่อนข้างรุนแรง
<laughs> เหมือนกัน ค่ะ รุนแรงมากค่ะ
แล้วก็พอมันออกไปคนที่อาจจะไม่ชอบเราอยู่แล้วหรือว่าคนที่ชอบอาจจะผิดหวังกับในตัวเราหรือเปล่ามีการอธิบายเพิ่มเติมกับทางด้านของพรรค ยังไงไหมคะหรือว่าต้องสื่อสารยังไงออกไปเพื่อที่จะให้ภาพลักษณ์ของเราในฐานะที่เป็นผู้สมัครมันไม่ถูกเข้าใจผิด
อ๋อค่ะในส่วนนี้เนี่ยคือพรรคเนี่ยไม่นิ่งนอนใจแน่นอนทันทีที่พรรครับทราบเรื่องนี้นะคะพรรคได้เรียกคุยกับผู้สมัครซึ่งเป็นตัวหมีโดยตรงซึ่งพรรคก็ถามหมีว่ามันเกิดอะไรขึ้นซึ่งหมีก็ได้อธิบายชี้แจงไปว่าในสมัยที่เราเป็นนักกิจกรรมเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ย
ค่ะ อืม
ความรุนแรงทางภาษาหรือว่าระดับความรุนแรงของความโกรธความโมโหในหมู่นักกิจกรรมเนี่ยเพราะว่าเราโดนกระแสตีกลับเยอะเวลาที่เราเป็นนักกิจกรรมเนี่ยมันค่อนข้างทำให้มันออกไปในแนวทางนี้แสดงถึงความไม่พอใจของเยาวชนรุ่นใหม่ของคนรุ่นใหม่ก็ตามในลักษณะนี้อันนี้หมีก็ได้ชี้แจงนำเรียนไปตรงๆกับทางพรรคซึ่งพรรคก็บอกว่าโอเคดังนั้นแล้วเนี่ยในณขณะนี้ที่เรากลายมาเป็นผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยแล้วเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
ประชาชนเนี่ยต้องการที่จะเห็นความเป็นนักการเมืองมาจากตัวเราความเป็นผู้สมัครที่
อืม
ทรงคุณวุฒิเพราะว่าประชาชนเนี่ยเป็นผู้เลือกเราเข้ามาเป็นอาชีพที่ประชาชนเลือกเราขึ้นมา
อืม อืม
เป็นความทรงเกียรติของผู้สมัครเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่ผู้สมัครต้องการจะสื่อสารอะไรออกไปเนี่ยจำเป็นมากๆที่จะต้องเป็นการสื่อสารเพื่อให้ประชาชนเข้าใจ
อืม
ไม่ใช่เป็นการสื่อสารในทางที่ รุนแรงใช้ถ้อยคำรุนแรงค่ะ
ค่ะ อืมอืม
ซึ่งโดยส่วนนี้มีว่ามันสำคัญมากๆเพราะว่า ความเป็นนักการเมืองในภาพลักษณ์ของนักการเมืองเนี่ยซึ่งแน่นอนว่าเราไม่สามารถที่จะไปพบปะประชาชนในเขตของเราเนี่ยได้ทั้งหมด 100,000 เสียงค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยภาพลักษณ์ที่สื่อออกไปเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเรายังต้องคงภาพลักษณ์เราไว้ตลอดเพื่อให้ประชาชนเนี่ย เห็นว่าเราเนี่ยสามารถเป็นผู้แทนเป็นตัวแทนของเขาได้
อืม
ดังนั้นแล้วเนี่ยในส่วนนี้มีคิดว่า ต่อไปมีจะต้องเปลี่ยนวิธีการสื่อสาร
อืม
จากระดับที่เป็นนักกิจกรรมขึ้นมาสู่ระดับที่เป็นนักการเมืองเป็นผู้แทนของประชาชนในเขตของมีได้
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆมองแล้วก็ดูเหมือนเป็นตัวเองเป็นเหยื่อได้เลยทางหนึ่งเพราะว่าถูกกระทำเหมือนกันเนาะถ้าคนที่ไม่เข้าใจอาจจะมองอีกด้านหนึ่งแต่ว่าถ้ามองในอีกมุมหนึ่งก็ดูเหมือนเป็นเหยื่อก็คือแต่หลังจากนี้ก็คือมันจะเป็นบทเรี
ค่ะ ค่ะ เป็นบทเรียนแน่นอนค่ะ
ยนสำคัญส่วนหนึ่งในการที่จะโพสต์อะไรใดๆต่างๆในการสื่อสาร
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของอันนั้นเป็นข้อความที่มีการสื่อสารออกไปแล้วดูเหมือนมีข้อความที่เหยียดคนจนแต่ว่ามีอีกภาพหนึ่งที่ถูกขุดเหมือนกันมันเป็นภาพที่คุณหมี่จังนั่งอยู่ข้างต้นกัญชา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีควันออกมาจากปาก
ค่ะ
โดนเอาไปโจมตีว่าอ้าวไหนพรรคเพื่อไทยไม่สนับสนุนกัญชาไงทำไมผู้สมัครถึง มี ภาพออกมาแบบนี้เป็นลักษณะคล้ายๆสูบกัญชาอันนี้เราจะอธิบายยังไงคะ
ค่ะก็นำเรียนทุกท่านนะคะว่า กัญชาเนี่ย ต้นเนี้ยที่เราปลูกเนี่ยเราปลูกจริงๆซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเป็นจำนวนที่ถูกระบุไว้
ค่ะ
ในระหว่างช่วงที่เปิดกัญชาเสรี
ค่ะ
การที่หมี่นำต้นกัญชามาปลูกเนี่ยเพื่อทดลองการปลูกว่ามันสามารถปลูกได้และสามารถคุ้มทุนไหมอย่างที่หมี่ได้แจ้งไปในFacebook Live หมี่ก็ได้บอกว่าหมี่ซื้อเมล็ดกัญชามาเนี่ยบางเมล็ดเนี่ยราคา600บาทบางเมล็ดราคา 1,000 บาทปลูกแล้วขึ้นบ้างปลูกแล้วไม่ขึ้นบ้างมีค่ะ มีหมด แล้วก็ค่าปุ๋ยแพงค่าไฟแพงทุกอย่างเนี่ยเป็นภาระต้นทุนที่มีอยากลองดูว่าถ้าสมมุติว่าไปปลูกในระดับที่ให้พี่น้องเกษตรกรปลูก
อืม
ค่ะเพื่อที่จะทำเป็น ผลิตภัณฑ์หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะยุ่งยากระดับไหนแล้วมันจะต้องใช้
อืม
ทุนในการ พัฒนา เขาเรียกว่าทำการเกษตรเนี่ยมากขนาดไหน
อืม
ซึ่งโดยส่วนตัวมีเนี่ยเท่าที่ค้นพบก็คือไม่คุ้มทุนรวมถึงการที่พี่น้องเกษตรกรรายย่อยเนี่ยจะนำกัญชาไปปลูกแล้วนำผลิตภัณฑ์ออกมาขายเนี่ยบางทีอาจจะไม่ผ่าน QC เพราะว่าต้นกัญชามีปัญหาหลายอย่างเนื่องจากว่ามีทั้งเชื้อรามีทั้งแมลงค่ะซึ่งโดยส่วนนี้ไม่สามารถนำไปใช้ทางการแพทย์ได้
ค่ะ
ค่ะก็จะกลายเป็นว่าเกษตรกรรายใหญ่มากกว่าหรือว่ากลุ่มนายทุนเนี่ยจะสามารถตักตวงผลประโยชน์จากตรงนี้มากกว่าแต่ ภาระจะกลับไปตกที่เกษตรกรรายย่อยว่าการปลูกกัญชาเนี่ยมันไม่คุ้ม
อืม
ค่ะอันนี้ที่มีทดลองการปลูกมีปลูกจริงค่ะเป็นเรื่องจริง
อื ม
ค่ะส่วนเรื่องการสูบกัญชาเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงเพราะว่า กัญชาเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าใครสูบเนี่ยแล้วรู้ว่าบ้านหมีเนี่ยมันจะเป็นทาวน์เฮาส์ ถ้าเกิดสูบครั้งเดียวเท่านั้นแหละค่ะ
อืมเป็นยังไง
ได้กลิ่นไป3บ้าน8บ้านแน่นอนเพราะฉะนั้น
อ๋อ
จะ
ถามคนรอบบ้านได้เลย
ถามคนรอบบ้านได้เลยค่ะ
อ๋อ
ซึ่งแน่นอนว่าคนในพื้นที่หมีเนี่ยคนในรอบบ้านเนี่ยก็จะรู้จักหมีดีว่ามีเป็น บุคคลในลักษณะไหนซึ่งเขารู้จักกันและกำลังใจดีมากค่ะเขาไว้ใจเรื่องนี้
อืม
ส่วนเรื่องที่กัญชาเนี่ยควรจะเป็นยาเสพติดไหมก็ หมีไม่เห็นด้วยกับการเป็นยาเสพติดเพราะว่าในเบื้องต้นเนี้ยมีหลายที่ที่ปลดล็อกกัญชาไปแล้วแต่การปลดล็อกในระดับต่างประเทศเนี่ย
อืม
ที่เท่าที่ศึกษามานะคะคือเขาไม่ได้ปลดล็อกแบบ 100% ขนาดที่ว่าประเทศไทยกำลังทำอยู่ถึงขั้นเสรีขนาดนี้ซึ่งเวลาที่ก่อนที่เราจะออกนโยบายใดๆก็ตามเนี่ย ไม่ทราบว่าทางพรรคที่ออกนโยบายนี้อาจจะมีการสื่อสารผิดพลาดว่ากัญชาเป็นแบบเสรีหรือว่าจงใจให้มันเป็นแบบนั้น
ค่ะ
แต่โดยส่วนที่เกิดขึ้นในต่างประเทศเนี่ย ยังมีการควบคุมอยู่ในระยะพื้นที่ที่เขาจำกัดไว้ซึ่งโดยส่วนนี้ก่อนที่จะออกนโยบายอะไรมาเนี่ยการศึกษาจาก ประเทศที่เขาเคยนำร่องมาก่อนเนี่ยจะทำให้โอกาสผิดพลาดทางนโยบายที่เกิดขึ้นเนี่ย มันน้อยลงเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เป็นส่วนสำคัญที่คิดว่า ควรจะนำมาศึกษากันเพิ่มเติม
อืม ค่ะก็ศึกภาพกัญชาศึกษาเรียนรู้ว่ามันปลูกได้จริงหรือเปล่าแล้วก็
ค่ะ
ดูว่ามันเข้ากับนโยบายที่บางพรรคการเมืองหรือว่า รัฐบาล
ค่ะ
พยายามจะออกมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าไม่ได้เป็นไปตามที่ หลายๆฝ่ายเข้าใจแล้วพยายามที่จะโจมตี